วันนี้นะครับเรามาที่วัดภูม่านฟ้านะครับ ซึ่งมาในช่วงนี้เนี่ยมาอยู่ในช่วงของการกำลังก่อสร้างนะครับ ที่นี่จะใช้เวลาการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์เนี่ยน่าจะใช้เวลา ประมาณ สาม ชั่วอายุคนนะฮะซึ่งผมได้ข่าวว่านี่เขาเริ่มก่อสร้างมานานแล้วล่ะ มาเรื่อยๆตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ จนป่านนี้ก็เราเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ใหญ่โตมากในพื้นที่ สองร้อย ไร่นะครับ ซึ่งถ้าสร้างเสร็จสมบูรณ์เนี่ยจะถือว่าที่นี่เป็นเมืองมหัศจรรย์อีกแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งคาดว่าตอนนี้ เป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่พอรู้ข่าวก็แวะมาเยี่ยมชม อาจจะเข้ามาแล้วตกใจสักนิดนึงว่าเอ๊ะจะเริ่มเที่ยวตรงไหนดี เพราะว่าตรงนั้นก็เสร็จมั่ง ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จ เหมือนมีการก่อสร้างอยู่แต่ไม่เป็นไรครับ เขาอนุญาตให้เรา เที่ยวชมได้ทุกที่เลย แต่ที่แน่ๆถ้าดูบริเวณโดยรอบแล้วนี่กว้างใหญ่มากๆเลยนะครับอ่าตอนแรกเราว่าจะขับรถคันนี้ฮะตะเวนทัวร์ไปแต่ดูแล้วถนนบางที่มันไปไม่ถึงก็เลยต้องใช้วิธีการเดินเอาดีกว่า น่าจะเข้าถึงที่นะครับอ่ะเราวันนี้มากับใครเอ่ยชื่ออะไรคะ หนูนาข้าวพร้อมพร้อมลุยยังคะ พร้อมลุยแล้วอ่ะพร้อมแล้วลุยก็ลุยเลยครับอ่ะตึ้งตึ้ง จุดเริ่มต้นของการมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นเราจะเห็นปราสาทหลวงปู่หิน ซึ่งทุกคนที่มาเนี่ยเราต้องไปไหว้สักการะก่อนนะครับ แต่ก่อนไปเนี่ยเขาให้ถอดรองเท้าตั้งแต่บริเวณนี้เลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับ นี่คือปราสาทหลวงปู่หินนะฮะซึ่งฝั่งโน้นก็จะเป็นในเรื่องของที่กุฏิพระ วัดต่างๆนะครับที่อยู่ของสถิตของสงฆ์ส่วนพื้นที่โดยรอบตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ในเรื่องของปราสาทต่างๆที่เขาสร้างขึ้นตามจินตนาการนะครับเห็นไหมถ้าเรามองย้อนกลับไปตรงนั้นครับโอ้โห มุมนี้อลังการได้เลยนะครับเหมือนกับเป็นปราสาทขนาดใหญ่นะฮะเป็นการสร้างด้วยหินทราย โอ้โห ตามที่บอก เรายังมองเห็นว่าจะเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ยังมองไม่เห็นนะรู้สึกว่าตอนนี้มีมีการก่อสร้างไปเรื่อยๆอยู่นะครับถามว่าที่นี่ลอกเลียนแบบใครมาหรือเปล่าบอกได้เลยว่าตรงนี้เกิดจากจินตนาการล้วนๆเพราะว่าเกิดจากมีหย่อมนั้นมีหย่อมนี้ไปหมดเลยแต่ถ้าเอาเอาเอาให้จริงๆนะถ้าเสร็จสมบูรณ์เนี่ยตรงนี้ก็จะกลายเป็นเมืองสิงหานครเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นในโซนของ อารยคำขอมอยู่ในของสวนอำเภอนางรอง ที่แล้วหมู่บ้านก็คือตำบลบ้านสิงห์บ้านขามอะไรวะเนี่ยคือมันจะเข้า เหมือนกับว่าตรงเนี้ยอดีตการนานมาแล้วหรือมีจินตนาการนิดหมายตั้งแต่หลายพันปีมาแล้วล่ะว่าที่ตรงเนี้ยจะต้องเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของสิงหานครและนี่คือวัดม่านภูภูม่านนะครับเรามองไปเห็นจุดต่างๆเนี่ยหลายหลายหลายสิ่งก่อสร้างเนี่ยบางจุดก็สร้างมานานแล้วนะครับ ซึ่งบางส่วนใหญ่ก็กำลังสร้างและตรงจุดนี้เองครับที่เราเห็นนะฮะดูดูไปเลยครับ มันเหมือนเป็นตึกใหญ่เลยนะตึกใหญ่เป็นอลังการเลยอ่ะโอ้โหใหญ่มากๆใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวก่อนจะกลับเนี่ยอาจจะแวะไปดูจุดใกล้ๆก่อนแต่บอกตามตรงว่าจุดนี้เป็นจุดที่ center คนที่มาเที่ยวชมที่นี่ต้องมาเริ่มต้นที่นี่ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักหินที่หลายครั้งมาต้องมากราบไหว้ครับเราขออนุญาตที่จะ ยืนกราบไหว้ตรงนี้เลยเลยนะครับโอ้โหอ่ะ ไม่ไม่เสียความตั้งใจครับว่าเราจะไปนมัสการท่านปราสาทหลวงปู่หินก่อนนะครับอ่ะหนูน้อยมาได้เลยลูกมาได้เลยอ่าอันนั้นก็เด็กคนนี้ครับเขาดูโทรศัพท์ ค้นหาข้อมูลนะฮะที่จะมาช่วย เราดำเนินรายการนะฮะว่าตรงนี้มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับอูเก่งจังเลยเด็กเล็กๆนะฮะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์โอ้โห ระวังหินทรายนะครับเราควรเราก็จะวางลบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ คำบูชาหลวงปู่หินนะครับ อยู่ตรงนี้ฮะเออไม่มีธูปไม่มีเทียนนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับแต่เราคงที่จะ เออเดี๋ยวจุดแรกเข้าไปใน เออปราสาทก่อนนะครับ อือหือหลวงปู่หินนะครับ โอ้โห ต้องถอดหมวกแล้วล่ะครับสถานเวลาเข้าวัดเออตรงนี้เป็นหินนะฮะ เป็นเป็น โอ้โห ดูสิครับ มีเซียมซีด้วยฮะมีเซียมซีด้วย อ่ะกราบพระก่อนครับ คำกล่าวนมัสการหลวงปู่หินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอันดับแรกครับตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับ อุ้ย อิปิติโสภควา อิติสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโทภควา อิติสัมมาสัมพุทโธ อิปิติปิโสภควา ปิยนังสัมพุทโธ อิติปิโสภควา ติปินาสัมพุทโธ อิปิปิโสภควา อิปิมาสัมพุทโธ อิปิโสภควา อิติสัมมโนสัมพุทโธ อิติปิโสภควา อิติสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโตภควา อิติสัมมาพุทโธ อิติปิโสภควา อิติสัมพุทโธนะครับต้องมีสมาธิครับ ไม่งั้นเราจะท่องเกินกันหมดเก้าจบนะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นอุทยานหินนะฮะ หินเจดีย์จะเป็นก้อนหินโตแล้วก็ข้างบนก็จะสวมทับด้วยเจดีย์นะครับ นึกถึง วัดวัดหนึ่งที่แถวทางภาคเหนือนะฮะ วัดแจ้ห่มหรือเปล่าที่อยู่ตรงภูเขาแบบนี้นะฮะ แต่บอกตามตรงว่าโซนเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปออกมาแล้ว สวยนะครับ อ่า แล้วก็มีพื้นหญ้าที่เดินสบายๆ สังเกตว่าผมยังไม่ได้สวมรองเท้านะ ก็ เดินได้สบายเหมือนสปาเท้ายังไงอย่างนั้นเลยกับหญ้าโซนนี้นะ จุดนี้เราก็จะเห็นเป็นปราสาทอีกรูปหนึ่งนะฮะ ปราสาทย่อยๆ คือบอกตามตรงว่าจะมีปราสาทเรียงรายไปทั้งหมดเลย มีสระบัว พื้นที่สองร้อยไร่เนี่ย ถ้าสร้างหมด ทุกทุกตารางเมตรตารางนิ้วเนี่ยจะเป็นอลังการมาก ตามที่บอกว่าที่นี่จะเป็นสิงหานครในอนาคตนะฮะ ซึ่งคาดว่าที่ตรงนี้จะเป็นที่พระพุทธเจ้าครับ องค์สุดท้ายมาประทับที่นี่นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการสร้างรอพระองค์ท่านก็เป็นไปได้นี่คือตามคำเล่าของท่านอาจารย์ที่นี่นะครับ แต่บอกตามตรงว่า ตรงเนี้ย เรามาสัมผัสถึงความตั้งใจและความยิ่งใหญ่ คือ ตามที่เขาบอกว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่า ตอบไม่ได้เลยครับ เพราะมันมีสิ่งก่อสร้างที่ไปเรื่อยๆที่เกิดตามจินตนาการจุดนั้นจุดนี้นะ คือเราจะเห็นวัฒนธรรมได้หลายที่ มามารวมกันอยู่ตรงนี้เหมือนกันครับ เราเราผ่านไปตรงนี้เราก็จะเห็นในเรื่องของโอ้นี่ไงสระหินหินตั้ง คือผสมผสานจินตนาการจาก ทุกที่เลยนะครับ ไปฝั่งโน้นครับก็จะเห็นปราสาทปราสาทลอยฟ้า เชิงขึ้นไป ซึ่งยังทำไม่เสร็จก็จะมีช้างทองนะฮะช้างทอง แล้วก็มี ตุ๊กตาหิน เหมือนเด็กน้อยน่ารักน่ารักนะครับ ด้วยฮะ โอ้ เรามี ลานบัว ลานบัวลานโพอันนี้คือต้นไทร สวยงามครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไป ตรงจุด นี้ด้วยนะครับก็จะเห็น โอ้อลังการมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าอากาศจะเริ่มร้อน พระอาทิตย์เริ่มที่จะขึ้นมาหลังจากที่เมื่อกี้มีเมฆบางอยู่นะครับ ตอนนี้อ่ะบังเอิญมาเจอร่มพอดีครับ ก็ได้อาศัยร่มนี้อ่าสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้โห อลังการมาก มองบนท้องฟ้า วันนี้พระพระอาทิตย์จะทรงกรดหรือเปล่า ยังไม่ปรากฏนะครับ แต่ สวยมาก สวยมากครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคลองใหญ่ด้วยนะครับ ร้อนเหรอลูก อ่ะ เอาร่มไหม อ่า ถือร่มได้เลย แล้วหมวกไปไหนแล้วจ๊ะ นู่นหมวกอยู่นู่นไป วิ่งไปเอาหมวกเลยไป หมวกไปเอาหมวก โอ้โห อือหือ ตรงนี้ก็มีลานหินด้วย โบสถ์ด้วย คลองใหญ่ อลังการมากครับ โอ้ มาดูตรงนี้ครับ เราจะเห็นก้อนหิน เยอะแยะไปหมดเลย โอ้ ส่วนมุมนี้ด้วยครับ ถ้ามุมนี้เนี่ย เรามองไปก็เห็นสระบัว อ่า ด้วย <laughs> เห็นหลายอย่างมากเลยนะครับ อือหือ โอ้ มีโบสถ์ มีศาลา พื้นที่กว้างใหญ่ เป็นอาณาจักรเลยล่ะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์เนี่ย อือหือ พูดไม่ออกเลยครับ นี่ก็สระบัวที่เราเห็นนะฮะ แนวราบกับแนวราบกับพื้นเสมอกันเลย อ่า ถ้ามองไปมุมกว้างโตๆครับ เราก็จะเห็นนี่แหละครับ ปราสาทที่เป็นตัวเด่นสง่า โอ้ย เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูใกล้ๆสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ไกลอยู่นะครับ แต่คงต้องไปรองเท้าด้วยนะครับ โอ้โห มองกลับไปตรงจุดไหนเนี่ยก็อลังการไปหมดเลยนะครับ อ้าว มีเด็กน้อยหลงมาหนึ่งคนอยู่ด้านหลังครับ <laughs> ระวังเด็กหลงด้วยนะฮะ เพราะว่าที่นี่กว้างมาก ถ้ามากันหลาย ถ้ามากันเด็กๆนะครับ อือหือ ตรงจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งครับ ที่เรามองเป็นจุดศูนย์กลาง สวยงามนะครับ สวยงามมาก ทุกจุดครับ เขาจะให้เราถอดรองเท้าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นวันนี้เราคงต้องถอดรองเท้าตลอดเลยดีกว่า เพราะจะได้ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะฮะ เขาให้ห้ามใส่รองเท้าตลอด ก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าตรงนี้พื้นที่เป็นซีเมนต์เนี่ย ก็สะอาดสะอ้านดี แล้วเดินแบบไม่ใส่รองเท้าบ้างเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับทำให้เราได้ทั้งมีการได้ผ่อนคลายอ่าเรามองกลับไปตรงที่เรามาเมื่อสักครู่นี้เห็นแบบเต็มๆครับนี่คือเป็นอาคารโบสถ์อีกหลังหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่า มีความสวยงามเหมือนกันจุดตรงกันข้ามนะครับคือเรามองไปตามทุกมิติต่างๆเราจะเห็นนะฮะอ่านี่คือฝั่งตรงข้ามกันนะฮะมองไปก็จะเห็นเจดีย์ที่รับกันพอดีเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะเดินต่อแล้วนะเดินข้ามไปอย่างที่เจดีย์ลูกลูกนั้นนะครับ เขาเรียกเจดีย์องค์นั้นดีกว่าครับอ่า ออกมาจากตรงนี้แล้วนะครับเราก็เราก็จะไปตรงหน้าต่อเราก็ข้ามถนนนิดนึงอ่า บริเวณโดยรอบครับเราเห็นมุมกว้างสวยงามมากตรงหน้าผมก็จะเจอเจดีย์ ก่อนจะเข้าไปด้านในอีกครับมาถึงตรงนี้ก็ต้องถอดรองเท้าอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เดินไปอย่างสำรวมครับตรงนี้เป็นสถานธรรมอุทยานธรรม มาที่นี่ต้องทำจิตใจให้สดใสสวยงาม โอ้โหเราเห็นดอกบัวมีน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มีแท่นหินให้เราเดินข้าม หืมเดินข้ามได้นะครับอ่าโอ้คลาสสิกมากเป็นลานหินตรงนี้ครับเป็นลานหินสะพานหินให้เราข้ามไป อ่าเราก็จะเป็นสระบัวสวยงาม มาอยู่ตรงจุดนี้ครับเราโดนดูเหมือนว่าเราจะถูกโดนใจโดนใจครับให้เรามาจุดนี้เพราะจะทำให้เห็นมองไปเหมือนกับว่า สวยงามจุดสมบูรณ์ของการก่อสร้าง มาอยู่จุดนี้ก็จะเห็นหมดเลยนะครับอ่าแล้วก็เราจะก้าวไป ยังเจดีย์ด้านหน้าด้วยนะครับ แต่ดอกบัวที่นี่สวยมากเลยอะครับน่า แล้วก็เดินขึ้นไปต่อนะครับ ขึ้นมาเป็นชั้นๆชั้นๆโอ้ข้างบนเนี่ยพื้นเป็นศิลาแลงด้วยนะครับ อือหือ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ สามารถเดินเที่ยวชมได้แล้วนะครับเพราะว่าดูพื้นศิลาแลงเนี่ยมีการบรรจุอัดแน่น ไม่ขยับเขยื้อนแล้วนะครับเจดีย์ที่อยู่ตรงหน้านี่ก็เป็นภาพแกะสลักของพระพุทธเจ้า งานศิลปะขั้นสูงเลยล่ะครับ อ่ะเราก็เดินมารอบๆบริเวณนี้นะครับ ซ้ายหรือขวาดีเอ่ยงั้นไปขวาก่อนดีกว่าเนาะอ่า เพื่อที่จะดู ฝั่งโน้นที่เป็นรูปปราสาทโอ้ ตั้งตระหง่านสวยงามเลยนะครับ ก็บอกตามตรงว่าถ้าให้ประเมินคร่าวๆเนี่ยที่นี่ก่อสร้างเสร็จ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ถ้าประเมินเป็นตัวเลข สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง เพราะอีกสามชั่วอายุคนถึงจะเสร็จสมบูรณ์ครับ มองไปจุดโน้นครับเป็นพื้นที่กำลังก่อสร้างอยู่นั่นคือเป็นรูปปราสาทปางสามยอด สวยงามตระหง่านมากเลยนะครับ โอ้ยอลังการจริงๆครับ อ่าหนูนาข้าวเอ้ยอย่าปีนลูกอย่าปีนเดี๋ยวตกลงมาครับ นะเราก็จะพาเดินรอบๆตรงนี้ถ้ากิจกรรมมันสำคัญก็คงจะใช้เป็นสถานที่เวียนเทียนได้เรียบร้อยแล้วล่ะเพราะว่าพื้นที่สมบูรณ์ที่สามารถจะเดินเวียนได้แล้วด้วยนะครับ ได้ยินเสียง เครื่องจักรกลทำงานก่อสร้างอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่เนื่องจากว่าพื้นนี้เป็นพื้นที่เปิดเนี่ยก็เลยทำให้ เสียงเครื่องจักรกลไม่แรงเท่าไหร่ จะเห็นได้ว่า มองไปโดยรอบข้างๆเนี่ยก็จะเป็นที่เตรียมหินเตรียมอะไรที่จะมาบรรทุกเข้ามาประกอบภายในนะครับ โอ้โห อลังการสวยงามสร้างมากเลยอันนี้ก็คือเจดีย์ระฆังคว่ำนะ <laughs> เป็นหมดเลย พื้นที่ และตรงจุดนั้นก็คาดว่าน่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่จะเป็นตัวอาคารใหญ่เพราะว่ามีการ ทำฐานเทพื้นดินเรียบร้อยนะครับ จุดสังเกตครับเราก็จะเห็นสระบัว ลายรอบนะครับ สวยงาม ตรงจุดที่เราเห็นตรงจุดนั้นที่เห็นรถแมคโคร เราเห็นเครื่อง เขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไรนะ นึกไม่ออก <laughs> ที่ใช้ยกของหนักๆขึ้นเป็นตั้งไปตั้งไปตั้งไปตั้งพื้นที่ตรงนั้นเราเห็นเสาเข็มเรียงรายน่าจะเป็นการเตรียมการที่จะสร้างตัว ปราสาท หรือสร้างอะไรอีกก็ตามเพราะว่ามีการเตรียมดินเตรียมพื้นที่ หนูนะคะลงมาเลยลูกลงมาเลยลงมาเลยลงเลยทำตัวไม่เหมาะสมต้องขอขมาแล้วล่ะคือเด็กน้อยส่วนมากครับ เออเด็กน้อยส่วนมากฮะเอ่อต้องขอให้เด็กขอขอขมาหนูขอขมาเลยลูกพ่อหนูปีนไปกำแพงหนูขอโทษนะคะพูดดิ ขอขมาลูก ก็ นี่เป็นเจดีย์ข้างในน่าจะเป็นห้องบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุนะครับก็จะลองไปแง้มๆดูว่าสามารถเข้าไปได้ไหมนะครับอ๋อเดินขึ้นมาบนนี้ครับ แง้มๆดูนะครับ เป็นอยู่ขอขอขออนุญาตนะครับ อ๋อปิดปิดอยู่ยังตรงนี้ยังไม่เปิดครับ ถ้างั้นเราก็ได้ได้แค่ชมภายนอกเท่านี้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาแล้วที่เราได้เห็นแล้วนะครับ อ่า นี่เป็นมุมมุมบนนะครับถ้า เราขึ้นไปจุดที่เป็นบันได สูงสักหน่อยนึงครับเราก็จะเห็นมุมที่กว้างขึ้นนะมุมสูงนะครับ ตรงหน้าครับ เอียงซ้ายเล็กน้อยเนี่ยเราจะเห็นพื้นที่กำลังเตรียมก่อสร้างเป็นภูทำเป็นดินสูงขึ้นมาคือเขาก่อกำแพงเนี่ยเพื่อจะถมดินลงไปลงไปกำแพงดินนะครับ กำแพงล้อมดินเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ดินพังทลาย ซึ่งมั่นใจว่าตรงนั้นเนี่ย จะต้องเป็น จุดสำคัญในอนาคตที่จะสร้างลงไป เพื่อที่จะเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า องค์สุดท้ายในปีอีกอีก สองพันห้าร้อย ปีข้างหน้านะครับอันนี้คำบอกเล่าตามมาอย่างนั้นแต่ณตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าอลังการ มากๆแล้วนะครับอ่ะนี่ผมจะให้ท่านจะเราจะ ไล่เรียงให้ท่านเห็นนะเริ่มจาก เริ่มจากตรงตรงตรงนี้ฝั่งนี้ก่อนนะครับไล่เรียงอ่าเริ่มต้นจากปราสาทสามยอดโอ้โหนี่ก็อลังการมากถ้าเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไล่เรียงมาเรื่อยๆตามช้าๆนะฮะตามพื้นที่ ที่มีการทำกำแพงดิน ทำกำแพงอิฐเอาไว้เพื่อที่จะให้ดินในกำแพง เพื่อจะเสริมรากฐานดินที่แข็งแรงที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างที่เป็นตัว ปราสาทอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าดูจากการตอกเสาเข็มเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็ อุปกรณ์ในการก่อสร้างแล้วสูงมากเลยนะครับ ในโลกปัจจุบันนี้การก่อสร้างเราสามารถเห็นขั้นตอนเนี่ยเราก็จะสามารถบอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากเครื่องจักรกลนะครับแต่แต่ในสมัยก่อนๆนู้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นประมาณนี้ใช้ใช้ฝีมือจากอะไรทำเป็นแรงสัตว์แรงคนหรือว่าแรงอภินิหารหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือที่ตรงนี้เรารู้แล้วว่าใช้เป็นเครื่องของเครื่องจักรกลเครื่องจักรกลที่เกิดจากพลังศรัทธาจากทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันสร้างตรงนี้และบอกว่าภาพแกะสลัก บางส่วนเนี่ยก็เป็นจิตอาสามาช่วยกันทำแกะลายตามแบบที่วางไว้ให้ซึ่งใครอยากจะช่วยก็เขาจะเปิดเป็นช่วงๆที่แกะสลักประมาณว่าจิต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 อาสานะครับ เอาละมาถึงตรงนี้เราก็ เห็นที่ตึงที่กำลังสร้างคล้ายๆกันนะครับ เราคงจะเข้าไปข้างในยังไม่ได้เพราะถือว่าเป็นเขตก่อสร้างอยู่แต่เราก็เห็นเป็นความสวยงามนะครับ ปราสาทสามยอดอลังการสวยงามมากๆเลยนะครับเราเห็นละ ซึ่งเราก็เดินรอบไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบอันนี้คือ ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นสระบัวดอกบัวกำลังออกสวยทีเดียวมีสีม่วงสีขาว สีชมพูนะครับ สวยงามครับสวยงามมากๆนะฮะ อยู่ได้ทั้งวันครับถ้า แดดไม่ร้อนที่ตรงนี้ แดดก็ให้โอกาสเราเหมือนกันนะบางช่วงก็ร้อนบางช่วงก็เย็นนะพอเราเริ่มเหนื่อยจะท้ออ้าก็ร่มให้เราหน่อยนึงพอเราเริ่มล่าเริงอ่ะแดดให้อีกแล้วอะไร
พ่อโทรศัพท์มานี่ไว้
ดอกบัวตรงหน้าก็สวยครับก็คือสามารถเดินรายรอบได้เลยครับบริเวณจุดนี้ฝั่งนี้ก็ปราสาทฝั่งนั้นก็ อาคารปราสาทเหมือนกัน คือบอกตามตรงว่าที่ตรงนี้เพลินได้ทั้งวันครับ ถ้าวันถ้าวันใดแดดร่มลมตกมาในช่วงเช้าๆหรือช่วงเย็นๆเนี่ยเราก็จะสามารถเพลิดเพลินกับ ตรงนี้ได้โดยที่เราไม่ร้อนตอนนี้เวลาขณะนี้เรามา โอ้ เท่าไหร่แล้วเนี่ย โหตามที่ผมบอกดูเหมือนว่าพระอาทิตย์จะพยายามจะทรงกฎตลอดแต่ก็ไม่ทรงกฎนะครับ แต่นี่คือเวลาเที่ยง เที่ยงตรงยี่สิบนาทีตรงเป๊ะเลยฮะ แดดอยู่กลางศีรษะเราพอดีเลยถามว่าร้อนไหมร้อนร้อนนะแต่ถามว่าร้อนมากไหม มันเป็นร้อนแบบสบายสบายอ่ะ ร้อนแบบจะบ้างอะไรดีอ่ะอากาศร้อนร้อนก็จริงแต่จิตใจมันร่มเย็นน่ะจิตใจมันสงบอ่ะมันเลยทำให้เรารู้ว่าโอ้ถ้าจิตใจเราสงบตัวอย่างเนี่ยอากาศจะเป็นเช่นไรก็ไม่มีผลต่อจิตใจเราเขาบอกว่า จิตเราเนี่ยเป็นใหญ่จริงๆเลยนะครับ อือหือเอาละตรงนี้ก็ เราก็จะเดินชมแล้วก็เล่าให้ท่านฟังไปเรื่อยๆนะครับ สระหินที่นี่ก็จะมีสะพานหินที่เราได้ ก้าวเดินนะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับตรงนี้ มองมุมไหนก็สวยหมดเลยครับถ้าเรายืนถูกจุดแล้วเนี่ยเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับอืมก็ถือว่ามีความสุขมากกับสถานที่ตรงนี้วัดภูม่านฟ้าสิงหนครที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเขาลางให้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการ อันซีนผมมั่นใจว่าจุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นสถานที่ จุดสำคัญให้คนทั่วโลกต้องมาที่นี่นะครับ โอ้โหนี่ก็คือ เรียกได้ว่าเกิดความสวยงามมากๆเลยตรงนี้ก็เราสามารถที่จะนั่งชมบัวได้นะครับเหนื่อยนะก็พักผ่อนเนี่ยก็สามารถที่จะพักตรงนี้ได้พักเล่นน้ำนะครับ แล้วก็ ถ้าใครมีโอกาสผ่านมาจังหวัดบุรีรัมย์ ก็เชิญชวนนะแวะ มา ทัศนาที่นี่ด้วยนะครับ วัดภูม่านฟ้า ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วเราก็จะ ประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ เราเห็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นจุดกลางๆต้นน้ำปลายน้ำและจุดที่สมบูรณ์ถึงแม้ว่าวันที่เสร็จสมบูรณ์เราจะไม่มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แล้วเนี่ยแต่ก็ถือว่าเราได้ เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้วนะครับกับวัดม่าน ภูกับวัด ภูม่านฟ้านะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากจะเป็นชุดธรรมดาตอนนี้จะเป็นผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับเพื่อที่จะเข้าไปในปราสาทหลังนี้ซึ่งตอนนี้ก่อสร้างยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีแต่เราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในของอาคารเป็นอย่างไรตามผมมาได้นะครับ ได้แล้วเราก็เข้ามาอยู่ใต้ตัวของ อาคารปราสาทอยากจะบอกว่า อากาศข้างในนี้เย็นสบายมากๆเลยครับเย็นเฉียบเลยทันทีที่เราก้าวพ้นข้ามประตูนี้เข้ามานะครับถ้าเอามาสักนิดปุ๊บเราจะเห็นสองช่องเป็นระเบียงที่สวยงามมากๆเลยนะครับ โอ้โหนี่นะครับถ้าเราไปจุดตรงนี้เราจะสามารถมองเห็นฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ที่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะครับแต่บอกตามตรงว่าข้างในนี่เป็นหินทรายนะครับที่ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหนิ่มมือมากเลยครับครับถ้าเรามองไปครับจะเห็นเป็นระเบียงยาวไปเลยครับนี่ภายในตัวอาคารโอ้โหนับว่าเป็นบุญวาสนาของผมจริงๆเลยนะครับที่ได้มาอยู่สถานที่แห่งนี้แล้วก็มาลึกขนาดนี้น่าจะเป็นอันดับต้นๆของคนที่มาที่นี่แน่นอนเลยนะครับถ้าเราเดินผ่านมาทางประตูนี้นะครับแล้วเรามองกลับไปเนี่ยก็จะเห็น อาณาจักร ที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้กำลังก่อสร้างนะครับโอ้โหสวยงามมากจริงๆครับอันนี้คือเป็นพื้นที่ที่เราจะมีการสร้าง อีกมากมายนะครับ โอ้โหมองลอดช่องกลับไปสิครับอู้วิวสวยมากเลยครับโอ้โห วันนี้เราคงที่จะ จบทริปเพียงเท่านี้นะครับแล้วผมก็จะไปอยู่ หน้าอาคารที่เป็นภาพกว้างอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้บอกเลยว่า มีความรู้สึกดีมากที่ได้เข้ามาตรงนี้นะครับก็คงที่จะขออนุมัตินมัสการหลวงพ่อสามครั้ง จากสามครั้งหนึ่งสองสามสิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ลบหลู่โดยที่ไม่รู้เท่าถึงการก็โปรดอภัยให้ข้าพเจ้าด้วยนะครับเพราะมีความตั้งใจอยากจะนำเสนอภาพเหล่านี้ให้สู่บุคคลที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับ ผมมั่นใจเลยว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะเป็นสถานที่ ระดับโลกเลยนะครับ ทั่วโลกจะต้องมาเยือนสถานที่ให้ได้สักครั้งหนึ่ง เพราะตอนนี้เรามองเห็นความยิ่งใหญ่อลังการของปราสาทปางสามยอดที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มก่อสร้างถามว่าอีกนานจะเสร็จไหมย้ำอีกทีหนึ่งชั่วสามอายุคนถึงจะเสร็จเรียบร้อยครับ แต่ในขณะนี้เท่านี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการแล้วนะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าอาคารหลังนี้กับหลังโน้นเนี่ยเสร็จสมบูรณ์เนี่ยเท่านี้ก็ถือว่า คนทั้งโลกก็จะแห่มาแล้วนะครับ วันนี้ถือโอกาสที่จะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ต้องไหว้นมัสการให้ผมมีโชคชัยตลอดเส้นทางชีวิตนะครับ